มาหลักกิโลเทื่อแรก มาเมื่อวานมาฝัน
แม่น มาแรก
ฝันว่าจังใด
ก็ฝันว่าได้ไปจับฉลากกับผู้ชายอะ เป็นผู้เฒ่านะ เป็นผู้เฒ่า
โอ้ ผู้เฒ่า
แม่น เป็นผู้ชายมา มันมีฉลากสองเบอร์ให้หนูจับ มันสิได้ 23 กับ 24 แล้วหนูจับได้ 24
ออกไปแล้วเนาะ มื้อวานลาว
แม่น
ออกลาวไปแล้ว 24
มื้อนี้มาจุดได้กับ 24 อีก
อ่ะ จับปิงปองได้ตามนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อั้นแล้ว 24 น่าจะอั้นแล้ว
เอ้า นี่ เดี๋ยววันนี้ น้องอันอันนะครับ จะมาขอโชคที่หลักกิโล ที่จริงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่ แต่ว่าพอมาถึงบอก พอนอนเมื่อคืนน้องเขาฝันเลย ฝันได้ตัวเลขอะไรเมื่อวานได้ 24 42 ออกลาวไปแล้ว แต่วันนี้น้องจะขอรัฐบาลไทยให้นะครับ ไม่รู้จะขอแบบไหนเด้อ นี่ นี่เสียบกระถางนี่
งวดที่แล้วน้องเขาบอกถูกไหม
งวดที่แล้วเขายังไม่ได้มานี่เลย ไม่เคยมา แต่เขามาเมื่อวาน มาเมื่อวานแล้วเขา
มาแล้วมันฝัน
ฝัน เออ ฝันเห็นนี่แหละ
ตายาย
ตายายเข้าฝัน บอก
อ๋อ ตายายมาเข้าฝัน
42 24 ออกลาวไปเมื่อวาน
บ่ ฮะ
น่าสิเป็นตา เพราะเป็นผู้ชาย
อ๋อ เป็นตาบ่
สิเป็นตา
เป็นตามาบอก
ตาบ่ สาธุ สาธุ คุณตามาบอก
ก็เป็น
ฝันเห็นตาเท
เอายังคือมือสั่นล่ะบัดเทื่อนี้
หรือว่าตาจัน
ว่าแม่นตาสิมาเข้าแล้ว
เข้าแล้วบ่
ฮะ
เห็นตาผู้เฒ่ามา เขามาบอก
ให้เพิ่นอธิษฐานก่อน วันนี้จะขอแบบไหนเนาะ
ขอแม่นๆ เด้อ ขอแม่นคือเก่า
ขอสามตัวเด้อ สองตัวพร้อม
สามตัวแตก
เห็นปะ 24 อีหลี
ฮะ เอ้า ไหน
นั่น
ได้ 24 อีก
เลขธูปมันก็ 24 นั่น
โอ้ เพิ่นจุดไว้แล้วบ่
บอกว่าเห็นสอง 24 แต่หนูได้จุดมัน
อ่ะ ทีนี้เอายังไง
น้องอัน บนจังได อธิษฐานมาจังได บอกตายายว่าจังได
ก็มาขอเทื่อแรกก็ขอให้ลูกได้โชคได้ลาภอีกแน่
อ่ะ ยกขึ้นเลย
ฮะ โอ้ จะล้วงปิงปองบ่
สาธุ
โอ้ เอา สาธุ
หนักอยู่เด้
หนักเด้ เอาไว้เทิงคุณ
เอาตั้งไว้ข้างบน
อ่ะ
เออ นั่นแหละ ห้ามมอง
เอาตัวใดก่อน เอาสองตัวก่อนเนาะ
เอาสองตัวก่อน
เอานะครับพี่น้อง โอ้ มาเลย เออ
สองตัว อ่ะ
ไหน สองตัว เอาทีเดียวเลยบ่ เลขอะไรนะ
สอง
สอง
สองอะไร
สอง
29
29
สอง
ไหน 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 ดูหน่อย
29
29
ตรงกับหลักกิโลอีก
ตรงเลยบ่
29 29 เออ
เอาให้หน่อย
หลักกิโลก็มี 29
26 ก็ได้
ฮะ
29 ก็ได้
29 ก็ได้ 26 ก็ได้เออ
ได้เนาะ
เอา
เขาขีดจังใดให้เบิ่ง
ไม่มีขีด
อ๋อ
อันนี้ 9 อันนี้ 9
เนี่ย เอามาตรงนี้ทีนี้
29 เออ วาง
นะ
วางไว้ก่อน ทีนี้เราจะเอาสามตัว
เก้า
เอา ทีนี้ขอสามตัว
ขอสามตัวเด้อ
อ่ะ หยิบมาทีละลูกก่อนนะ ทีละลูก
สามตัว
แรกมาแล้ว
ลูกแรกมาแล้ว
ศูนย์ อ้าว ศูนย์นะครับ
ศูนย์ ศูนย์
ที่มา ตัวที่
ตัวที่สอง
จะเป็นตัวไหน
เป็น
ศูนย์
สาม
สาม
03
อีกตัวหนึ่ง
เขย่าแรงๆ ตัวสุดท้าย ปึ๊บ
ครับ มาแล้ว
หก
หก นี่ ทีนี้หก
036 อ่ะ มาเรียง
036 เอามาเรียง เรียงในกระถางนี่จะได้ถ่าย
036 039 ได้เลยนะนี่
036
เออ 036 039 เอาศูนย์ก่อน
เอามาตรงนี้
คนละกระถางเลย ใส่คนละกระถางนี่
นี่แหละ
ศูนย์
ใส่กระถางนี้นี่ วางกระถางนี่ไหม นี่กระถางนี้
ติดกันเนาะ
ศูนย์
นี่วางกระถางนี้
ติดกัน ติดกัน
เอาปิดไว้อ่ะ สาม
242
ไปก่อน
เอา
เออ
เอา ไป
ชัดเลย บัดเทื่อ
บาดนี่ เอา
ชัดเลย เออ นี่ เอา ตัวใด
29 แล้วก็สามตัว 036
036
036 039
039 ก็ได้
29 26 สองตัว
29 26
เลขธูปก็ 242
242
ตัวเก่าด้วยตัวนี้
เนาะ
เอา
ตัวเก่าเลยตัวนี้ เอา เดี๋ยวนี่ไปตะพูดแน่ไปที่นี่
อ่ะ เอามา มา มา ใครยังไม่ถ่ายมาถ่าย
ยังไม่ถ่าย ถ่ายเลย
เอา
ศูนย์
น้องอันอันขอให้นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ไม่ได้เขียนให้เด้อ FC ไม่ได้เขียนให้ดู ก็ให้ดูจากลูกปิงปองเลยนะครับ ก็ได้
29
29
036
036 หรือ 039 ก็ได้
ครับ
เขากลับเป็นเก้าก็ได้
กลับเป็นเก้านำก็ได้
มาหลักกิโลเทื่อแรก มาเมื่อวาน มาฝัน
แม่น มาแรก
ฝันว่าจังใด
ก็ฝันว่าได้ไปจับฉลากกับผู้ชายอะ เป็นคนเฒ่านะ เป็นคนเฒ่า
โอ้ ผู้เฒ่า
แม่น เป็นผู้ชาย มันมีฉลากสองเบอร์ให้หนูจับ มันสิได้ 23 กับ 24 แล้วหนูจับได้ 24
ออกไปแล้วเนาะ มื้อวานลาว
แม่น
ออกลาวไปแล้ว 24
มื้อนี้มันจุดได้กับ 24 อีก
อ่ะ จับปิงปองได้ตามนี้ 29 036 หรือ 039 ก็ได้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์นะครับ มักชอบก็จั่งค่อยเอาเนาะ ตัวเลขแนวทางนะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผ่านๆ ไปนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลากันไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น